สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆ สมาชิกห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์ทุกท่านนะครับ วันนี้อยากจะมาพูดถึงคำสั่ง Follow me ในคอร์สเรียน SketchUp 2024 นะครับ ที่เรานิยมเอามาเขียนบัวนะครับสำหรับเสาโชว์เนาะโอเคก่อนอื่นนะครับ เปิดแบบฝึกหัด 4.8 นะครับคำสั่ง Follow me นะครับในคอร์สเรียน SketchUp 2024 ขึ้นมาแล้วก็ลองฝึกตามนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสมัครเข้ามาเรียนในห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์นะครับ มีมากกว่า 12 คอร์สเรียน ซึ่งหนึ่งในนั้นมีคอร์สเรียน SketchUp 2024 คอร์สเต็มให้ฝึกกันนะครับ เดี๋ยวไปดูคำสั่ง follow me กันนะครับคำสั่ง follow me ไอคอนเขาจะเป็นตัวนี้ฮะ มันจะเปลี่ยนจากเวอร์ชันเก่ามานะอ่ะคลิกไปที่คำสั่งก่อน จากนั้นลองไปที่แบบฝึกหัดที่ผมให้เพื่อนๆน้องๆได้ลองทำตามนะครับ คลิกไปที่หน้าตัดครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ไปตามรอยเส้นครับเนี่ยฮะ โค้งกลับมา แล้วก็โค้งกลับมาคลิกซ้ายเลย ดูอีกหนึ่งตัวนะครับ คลิกแล้วก็เลื่อนไปตามแนวเส้นครับ จบครับ เห็นไหมครับ นี่คือรูปแบบของการฝึกใช้งานคำสั่ง follow me นะครับ อีกครั้งนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสมัครเข้ามาเรียนในส่วนของห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์นะครับ มีมากกว่า 12 คอร์สเรียนนะครับ ก็สมัครเข้ามาได้นะครับ รายเดือนแค่ 35 บาทนะครับผม